กล้องก็ได้ <coughs> ปอกบักส้มโอ กล้องทางนี้รู้สึกจะชัดดี หน้าสว่างสว่าง ส้มโอ เฮ็ดให้มันเว้า เฮ็ดให้มัน <coughs> เปลือกมันนิ่มๆ เวลาแกะมันสิง่าย เสน่ห์ปลายจวัก หญิงเรา ดันไปเว้ย ตอนอื่นเราก็ต้องทุบ ตีให้มันนุ่มๆ ก่อน ถ้าแข็งๆ มันสิแกะยาก มันสิไปยาก ประเด็นคือ นี่คือเปลือกส้มโอ นี่คือหมากส้มโอ <coughs> เอาส้มโอใส่นี่ วาง เวลาจะเปิดกินก็เปิดกินส้มโอ โอเค โอเคไหมคะ โอเคไหมคะคุณผู้ชม โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะ ลูกใหญ่ๆ บ้านเฮายังดี เขาเอิ้นว่า นี่แหละสิ่งที่เวลาข้อยเข้าครัวข้อยมีความสุข ข้อยได้เฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้ ได้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ บางทีเฮาได้บอกคน คนเฮ็ดบ่เป็น เฮามีความสุข ทุกอย่างอยู่ที่เรียนรู้ชีวิตเฮาเนาะ ชีวิตคน บ่แม่นชีวิตเฮาดอก ชีวิตคน บางคนก็ถามมาว่า แม่นีเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าเป็นอันนั้น เฮ็ดจั่งใดชีวิตเจ้าคือมีความสุขแท้ เคยทุกข์บ่ ก็โอ้ย พวกเจ้ามาติดตามข้อยบ่ ทุกข์แชมพูบ่มีสิซื้อใส่ 12 บาทหนึ่งก็ยังบ่มีปัญญาซื้ออยู่ จะเว้าอีหยัง แชมพูขวดละ 12 บาท วีจ่อย โอ้ย บ่มีปัญญาสิซื้อแชม เอ้ย มีปัญญาซื้อครีม เอ้ย แชมพู แต่ไม่มีปัญญาซื้อครีมนวด เฮาบ่มีปัญญาเพราะอิหยัง เพราะว่า ทั้งเลี้ยงลูก เอ้ย ทั้งส่งเงินให้ลูก ทั้งค่าห้องอพาร์ต ทั้งค่าห้อง <coughs> แม่นบ่ค่ะ มีดมันอันใหญ่โพด อันนี้แซมเปิลซื่อๆ ทั้งค่าห้องให้ลูก โอ้ย แล้วกัน ต้องส่งเงินให้ลูกนำ ทั้งแม่ทั้งลูก หนี้พอกหางหมู ใช้หนี้ อยากหมดหนี้หมดสิน หนี้อีออน หนี้อีซี่บาย เออ อุ๊ย อยู่บ้านเฮาก็จะแม่นเพิ่นให้หนี้ดีเนาะ เฮาบ่มีเงินก็ยังได้กู้หนี้ยืมสินอยู่ <laughs> เงินเดือนออกมาแล้ว โอ้ย ห่ามึงเอ้ย บ่มีอิหยังสิกิน อันนี้มันหน่วยน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบักส้มโอเปลือกบ้านเฮาหน่วยใหญ่น่ะ มันสิแกะง่าย แล้วมันสิคลอนคลอนคลอนออกเลย อันนี้ข้อยสิเฮ็ดให้ง่ายๆ ให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเปลือกบักส้มโอบ้านเฮามัน โอ้ บักส้มโอหน่วยบ้านเฮามันสิใหญ่ ปอกสิมันสิงาม อันนี้แม่หนูนาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ แค่เอาอันนั่นมันเฮ็ดก็พอดีละ บัดแกะนี่เป็นก็ไปแกะเอา แกะ ผู้ใดก็สิแกะเป็นต้นบักส้มโอ แม่นบ่ สิให้น้องหนูนา สิเฮ็ดให้น้องหนูนากิน ให้นางรู้ บอกให้นางรู้สึกว่า อู้ อะไรหม่าม้า เซอร์ไพรส์ อีหยังซี้นะ ส้มโอเมืองนอกก็หน่วยน้อยๆ โอ้
หนูทำอะไรอ่ะ
มาแกะส้มโอให้หนูค่ะลูก
ให้หนูนะเหรอ
จ้ะ
ให้หนูนะชิมเสีย
ก็แกะให้อยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยซิม
เอาให้หน่อย ให้หนูนะดูสิ
นี่แหละ ให้หนูนาดูซิเนี่ย นะคะ ประเด็นของมันก็คือตรงนั้นแหละ ความสวยของมัน นี่แหละ เฮาเฮ็ดอัน พวกเจ้ามักกินบักส้มโอบ่ ข้อยคือมักแท้ ข้อยมักบักส้มโอ บักส้มโอบ้านเฮานี่แซ่บเนาะ บักส้มโอ จังหวัดอีหยังก็ อันนี้จั่งซี้มันน้อยๆ เฮาก็ไว้ตารางมัน เวลาเฮาเฮ็ด มีแขกไปไทมาเฮ็ดพอเป็นหน้าเป็นตา ว่าเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดอันนี้เป็น เห็นบ่คะ เฮาก็เฮ็ดให้มันอ้อม อ้อมมัน เฮาก็จัดสรรแบ่งส่วนมันเอา จัดสรรแบ่งส่วนมันเฮ็ดเอา ข้อยสิตัดแบบนี้เด้อ ผู้ใดสิว่าบ่ซ่างนะ ข้อยสิไปเร็วๆ มันบ่จำเป็น เพราะว่า บ่แม่น มัน ทุกคนต้องแกะเป็น หมากส้มโอ พวกเจ้าก็แกะใส่เอา อันนี้มันหน่วยน้อยจ้ะ วิธีการของมันก็แค่อันนั้นซื่อๆ ประเด็นของมัน เสน่ห์ของมันก็อยู่หม่องอันนั้น เฮาแกะหมากส้มโอเป็นรูปแบบนี้ เวลาเฮากิน เฮาก็เปิดเปลือกมันออกมา ยังกินในลูกส้มโอ กินลูกส้มโอในลูกมัน ประมาณนั้นนะ อยากสวยอยากงาม เห็นบ่ เปลือกมันบางๆ อยากเฮ็ดให้น้องหนูนา ให้นางนั่งกินงามๆ ข้อยมักงามๆ กินข้าวกินอีหยังเสร็จถ้วยชามนางบ่ก่อน ข้อยก็มักงามๆ คันมันบ่งามแล้วก็เป็นหงุดหงิด สิกินข้าวจั่งซี้ก็ต้องถูเฮือนก่อน นอกจากสิหิวคักๆ จั่งซี้พี่น้อง หิวคักๆ บ่ต้องถูเมียนเลย เฮือนกินข้าวก่อน แต่ปกตินี่ ถ้าเฮือนบ่แล้ว ถูเฮือนบ่แล้วอิหยังซี้ บ่อยากกินข้าว หุนหวย เฮ็ดกับข้าวอยู่ครัวข้อย คันสิมาเฮ็ดกระจอกกระแกก สิมาเฮ็ดลืดๆ อัดลาดนี่ โอ้ ข้อยบ่อยากให้มาเข้าครัวข้อย อยู่บ้านคือกัน อยู่ชุมแพคือกัน ตำบักพริกบักพายลงนำพุงนำพื้นบ่ จั่งซี้นะ ย้านแสบตีนแสบอิหยัง อันใดมันนี่เฮาก็จับใส่เอา นี่ละ เรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่อง ประเด็นของมันคือ ให้มีความสวยความงาม เฮาก็จับ เฮาตกแต่งใส่เอาบัดทีนี้ เนาะค่ะ แล้วก็ตกแต่งใส่เอาเองโลด อ่ะ โอเค ทานไหมคะ ส้มโอค่ะ ส้มโอมาแล้ว ถ้าหน่วยใหญ่ๆ บ้านเฮาเนี่ยงาม พี่น้อง หน่วยใหญ่เปลือก หน่วยใหญ่ อันนี้ใหญ่ๆ เนี่ยงาม เนาะค่ะ ง่ายๆ ทานส้มโอไหมคะ ส้มโอมาแล้วหนูนาเสร็จแล้วส้มโอ ส้มโอค่ะ ทานส้มโอไหมคะ ส้มโอค่ะ เสน่ห์ปลายจวัก ผู้หญิงเฮามันมีจั่งซี้ล่ะเสน่ห์ มีคุณค่า ถ้าเฮาเฮ็ดอิหยังเป็น เฮ็ดกับข้าวเป็นหนึ่ง ไปแล้วจ้า บ่หมายความว่า พอเฮาเฮ็ดเป็น เฮาสิมีความรู้สึก อู้ ภูมิใจจั่งซี้นะ โอเคนะคะ ไปแล้ว ส้มโอน้อย